ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
เหยียบตาชั่งเกิน
สองปอนด์ครับ
เมื่อวานไม่ได้ดูตาชั่งที่ค่ายดูมันอ่อนมาด้วยว่าไง
ดูครับกิน
ดูแล้วนะ
กินมา
ออกกินมาเดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็หายนี่เราเป็นมวยประเภท
ครับ ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้เคยชกไหม
ฝีมือครับ
ดีเหมือนกันนะอ่ะผลงานหลังๆสามไฟบอกทางบ้านเป็นไงบ้าง
แพ้สิงห์วิเศษ
เออแล้วก็
แล้วก็มาชนะสายฟ้า
แล้วก็ล่าสุดที่
ก็ จำได้แค่สอง
อ่ะสูงเท่าไหร่สูง
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบ สิบแปดครับ
จุดขายของเราคือแข้งซ้ายแข้งขวาหรือหมัด
แข้งขวา
แข้งขวาลูกหลานจังหวัดไหนเอ้า
จังหวัดประจวบครับ
อ่ะจังหวัดประจวบเอาคว้าคนเลย
ฝากชาวประจวบช่วยเชียร์ด้วยเป็นกำลังใจครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
โอเคขอบคุณผมไป โอเคครับนิดเดียวผมแล้วผมสอง มาวันหนานะ เอาแนะนำตัวกับทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเพชรตาเสือสองเสือครับ
วันนี้เจอกับ เพชรชุมพร
ครับ
ไม่เคยชก
ใช่ครับ
รูปร่างเนื้อตัวเห็นก็ยังเมื่อเช้าเนี่ย
เห็นแล้ว
พี่ว่าเราน่าจะเตี้ยกว่าเขานะ
ได้ลอยอ่ะ
ได้ลอยใช่ไหม
ครับ
เราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
อยู่สองเสือครับ
สองเสือกี่วันได้
ก็สามทีครับ
ประมาณนี้นะเราเป็นมวยประเภทไหน
ฝีมือครับ
ฝีมือคู่ต่อสู้
ก็ฝีมือครับ
ฝีมือชนฝีมือนะเราจุดขายของเราแข้งซ้ายหรือหมัดซ้ายหรือว่าศอกซ้ายหรือยังไง
แข้งครับ
แข้งนะ เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
ห้าสิบเจ็ดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
สิบแปดครับ
ผลงานสามไฟบอกทางบ้านเป็นไงบ้างชกกับใครไปบ้าง
ชนะเพชรนิพนธ์แล้วแพ้ประตักหินแล้วก็แพ้อภิเดชครับ
แพ้กี่ไฟเนี่ย
แพ้สองครับ
แพ้สองพิกัดเท่าไหร่บางที่ชกมาเนี่ย
ร้อยสิบสองครับแล้วก็ร้อยสิบสี่แล้วก็ร้อยสิบหกครับ
วันนี้ร้อย
สิบห้า
เป็นไงเหยียบตาชั่งครั้งแรก
ก็ผ่านเลย
ฉลุยขาดไหม นิด
จุดสองอ่ะ
เจ็ดสองสบายๆนะอ้าวลูกหลานจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
อ้าวบอกคนอย่างเราเลยเชียร์กันหน่อยช่องสามครับ
ฝากพี่น้องฉะเชิงเทราที่เป็นกำลังใจเลยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณน้องชายครับอ่ะไปดูกันต่อครับ